ชอบไหมอาบน้ำอ่ะ
จริงๆชอบเล่นน้ำไม่ใช่เหรอหมาพันธุ์เนี้ย
ชอบเล่นน้ำแต่ไม่ชอบอาบน้ำ ไม่เหมือนแพนด้า เอารอวันนี้เราเทสแปรงเห็บนะ เห็บยักษ์แปรงอาบน้ำนะ คือน่าเซ็งมากอ่ะ
นี่ดูเอวมันดูเอวนี่ดูเอว
นี่นี่ป้าเขาให้ดูว่าลูกเขาว่าไม่ได้อ้วนเห็นปะ
ไม่อ้วนนะเห็นไหม
เห็นไหมมีเอวเห็นไหมดูดิตัวนิดเดียวที่เห็นน่ะ
ขนมันหนา
ขน เออ แต่ลูกหมาเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าไหร่
ดูจะเยอะไปไหนขนเนี่ย
เออ
ดูตัว
นะเราก็จะมาฟอกขน เนี่ย เติมน้ำหน่อย
แห้ง
ขนมันหนา เอามาดูใกล้ๆหน่อยสิขอดู นี่นะคะมันจะเป็นใส่แชมพูได้ในนี้นะ
อืมมันมีชมพูอ่ะนี่
แล้วก็แปรงทำความสะอาด
แตะเลียดิ
นี่ นี่ถูไป นี่
ขนมันไม่นั่นอ่ะ
ด้วยความที่ขนมันหนามาก อ่ะนี่นะ อ่ะเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งโน้นนี่ ป่ะ
กินว่ะกินว่ะ เนี่ยแล้วก็เลีย
ไปรามหาถูข้างหลังให้ดูนะ ไหนดูสิ นี่ เป็นแบบนี้เห็นไหมทุกคน นี่ เป็นซิลิโคนนิ่มๆแล้วก็ใส่แชมพูไปข้างในนี้นะคะแล้วก็เอาไว้เนี่ยแปรงทำความสะอาด
นวดด้วย
นวดด้วยนวดผิวหนังด้วยนี่นะคะ นี่ นี่ เห็นปะ สนใจนะร้านพี่ชิโร่นะฮาชิช็อปนะคะสินค้าสุนัขพันธุ์ใหญ่นะ นี่ อ่ะเอาไป ฟอกเสร็จแล้วเตรียมล้างน้ำแล้ว ไม่ต้องหน้างอ เออล้างหูนิดนึง ต้องจับไว้เลียค่ะเลียตลอดกินทุกสิ่ง อ่ะ นี่ ขายของขายของนะนี่ทักมาได้นะคะทำมาหากินนิดนึงค่ะ